ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางเลขออมสิน ของอาจารย์นิวัฒน์ งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2567 แนวทางเลขออมสินงวดนี้วิ่งรูด 1 กับ 9 ฟัน 9 เจาะ 13 16 17 90 95 และ 98 ตัวเน้น 94 ชุด 3 ตัว 019 และ 694 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ